สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไร้เดี่ยวนะผมจะไร้เดี่ยวให้ทุกท่านดูกับโปรโมชั่น หมอนทองลูกนี้รุ่นนี้นะครับ อ่ารอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะ ก็เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปกับลุงหมูไปแล้วนะครับ ตอนแรกจะเดินกลับมาที่ ที่บ้านนะครับเพื่ออัปเดตคลิปนะครับ เออเห็นพอดีข้างข้างบ้านพอดีมีรุ่นนี้พอดี เดี๋ยวถ่ายไลฟ์สดเลยดีกว่าเพื่อให้ทุกท่านเห็นนะครับได้ชัดเจนมากขึ้นนะ ถ้าใครที่สนใจหมอนทองกิ่งกระโดงรุ่นนี้นะ ตอนนี้นะครับตอนนี้ประกาศนะครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเปิดโปรโมชั่นบ้างนะผมเปิดโปรโมชั่นบ้างนะ รุ่นก่อนหน้านี้ สองพันห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งพัน บาทได้รับความไว้วางใจมากมาย ก็ล้นหลามปิดโปรโมชั่นไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวคราวนี้มาเปิดกันบ้างนะ มาเปิดกันบ้าง ผมมีโปรโมชั่นอยู่สองตัว ผมมีโปรโมชั่นอยู่สองตัวแต่ในไลฟ์นี้ ในที่ถ่ายตรงนี้นะครับเป็นโปรโมชั่น หนึ่งของกิ่งกระโดง เป็นโปรโมชั่นของกิ่งกระโดงเป็นหมอนทองนะครับทุกทุกท่านเห็นนะให้ดู work นี้นะมีหลายพันมีหลายมีหลายพันต้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีรองรังให้ทุกท่านที่อยากได้นะเพราะว่าหมอนทองเนี่ยเป็นพืชที่ เป็นสายพันธุ์ที่ใครๆก็ปลูกนะครับปลูกกันที่หลักร้อยต้นนะ ถ้าคุณคิดว่าสนใจก็ได้เลยนะครับ อย่างในคลิปนี้ในไลฟ์นี้นะครับเป็นหมอนทองโปรโมชั่นจากราคาปกติ หนึ่งพัน บาท จากราคาปกติ หนึ่งพัน บาทที่เราประกาศโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะ เหลือเพียง ห้าร้อย บาท เหลือเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ก็ผมให้ทุกท่านดูใกล้ๆอย่างนี้นะถ้าใครคิดว่าคุณอยากจะสนใจผมใช้คำว่า ในโพสต์ก่อนหน้านี้เราจะใส่ความสูงที่ต่ำไปนะเพราะว่า นิดนึงนะแต่ผมจะอัปเกรดให้ทุกท่านดูว่าจริงๆแล้วนะ ความสูงมันเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบจริงๆกับผมมาสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะผมจะให้ทุกท่านดู ผมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะต้นนี้คุณดูต้นนี้ คุณดูต้นนี้นะ ต้นนี้ความสูงประมาณผมต้นนี้ความสูงประมาณผมเดี๋ยวผมหยิบให้ให้เทียบให้ดู ต้นนี้ความสูงประมาณผมเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเซน ต้นนี้สองเมตรขึ้นนะครับตรงนี้สองเมตรขึ้น เนี่ยพอดีต้นนี้พอดีหัวผมผมผมหยิบให้ทุกท่านดูใกล้ๆอย่างนี้นี่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ต้นนี้สูงประมาณผมเห็นไหมแล้วคุณดูต้นหลังที่ผมโพสต์ดิแล้วคุณดูคุณดูต้นอื่นๆดิอันนี้คือต้นที่แบบเตี้ยๆนะ หมอนทองกิ่งกระโดงนะครับก็คุณคิดว่าคุณสนใจอยากจะปลูกนะผมพูดได้เลยว่า มาได้เลยนะครับที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เดี๋ยวผมให้ทุกท่านดูอย่างนี้นะ ไม้นี้เราเนี่ยแล้วใช้คำว่า จะเปิดตัวช่วงหน้าฝนนะเปิดตัวช่วงหน้าฝน ใครที่คิดว่าคุณอยากจะปลูกทุเรียนกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงนะมาได้เลยนะ มีรองลังมีรองลังคุณวรวุฒิ คุณวรวุฒิ ลอง add ไลน์มาครับ add ไลน์เรามา add ไลน์เรามานะ add ไลน์มาเพื่อสั่งซื้อได้เพื่อสั่งซื้อได้นะครับ ซื้อได้นะครับแต่ต้องซื้อเต็มนะซื้อเต็มนะแล้วก็ล็อกไปเลยนะครับถ้าใครมานะคุณอยากซื้อเนี่ยคุณคุณไลน์เข้ามา คุณไลน์เข้ามานะครับผมเข้าใจว่าแอดมินผมน่าจะพิมพ์ไลน์ในนี้แล้วนะ คุณไลน์เข้ามา เพื่อสั่งซื้อได้นะครับแล้วก็มารับ ต้องบอกว่าถ้าจะใช้รถเช่ารถเช่าคิวเราใช้คำว่ายังแน่นอยู่ คิวรถเรายังแน่นอยู่นะครับคิวรถยังแน่นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะรอรถเช่านานมากนานมากคุณต้องมาเองแล้วคุณจะได้ของเลย แบบนี้นะเนี่ยคุณดูต้นที่เตี้ยๆแบบนี้ดิอันนี้คือแบบเตี้ยสุดในแปลงนะความสูงที่ร้อยประมาณร้อยเก้าสิบถึงสองเมตรต้นเนี้ยต้นเนี้ยคุณเห็นเนี่ย ความสูงประมาณนี้นี่สูงประมาณเท่าผมนะครับสูงประมาณเท่าผม ให้ดู ต้นเนี้ยสูงเท่าผมแล้วคุณดูต้นอื่นนะถ้าคุณมาคุณก็ได้ก่อน คุณมาคุณก็ได้ก่อนนะครับกับเพื่อนสมาชิกสองร้อยกว่าท่านตอนนี้นะ ไม่ต้องคุยเยอะนะครับเนี่ยผมไลฟ์สดโชว์เลยเดี๋ยวเรามีคลิปวิดีโอแบบภาพชัดๆด้วยนะ ผมไปถ่ายแปลงหนึ่ง แล้วก็มีอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับเป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่าเร้าใจมากหมอนทองกิ่งข้างหมอนทองกิ่งข้างเนี่ยสูงประมาณเนี้ยหมอนทองกิ่งข้างของเราแต่สูงประมาณเนี้ย จากราคาห้าร้อยบาท เหลือเพียงสามร้อยบาทผมโพสต์ไปแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปทุกท่านดูต้องบอกว่ารุ่นนั้นเพื่อนสมาชิกมาซื้อกันเยอะมากรุ่นนั้นมาซื้อกันเยอะมาก คุณวิชัยหาวิชารุ่นนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ผมลดราคานะครับป้าตุ้ยลดราคาลุงหมูลดราคาเพื่อต้อนรับช่วงหน้าปกแล้วนะครับรุ่นนี้เราซุ่มไว้เพื่อเปิดตัวเลยนะอยู่ในราคาเพียงต้นละห้าร้อยบาท ต้นละห้าร้อยบาทเท่านั้นแต่เป็นกิ่งกระโดงด้วย และพร้อมปลูกด้วยผมไปดูโคนดูโคนดูทรงต้นแบบนี้เลยนี่นะอันนี้คือรอยเสียบนี่คือรอยเสียบนะครับเป็นทุเรียนเสียบยอดทุกต้นนะครับนี่ สมบูรณ์แล้วนะครับสมบูรณ์แล้วคุณดูไล่ไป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 ลอยขึ้นไปอย่างนี้ สูงมาก สูงมาก ต้นนี้สูงกว่าผมต้นนี้สองเมตร ต้นนี้สองเมตร คุณได้ดูคุณไล่ดูผมพาทุกท่านดูนะผมพาไปดูอย่างนี้เลย ไม่รู้เดินไกลๆแล้วไฟไฟผมจะได้ดูต้นนี้ดิคุณดูต้นนี้ คุณดูต้นนี้คุณต้องรีบมานะ แวะที่ไหน เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับอยู่ที่จันทบุรี จันทบุรีนะครับต้นละห้าร้อยบาทเท่านั้น ใครอยากรู้จักเราใครไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับพิมพ์ในแผนที่ Google Map ว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ติดกันเลยนะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับติดกันมาได้เลย ค่าส่งเท่าไหร่ ต้องบอกว่าค่าส่งเนี่ยเป็นแบบรถเช่ารุ่นนี้ต้องรถเช่าเท่านั้นแต่คิดค่าส่งตามระยะทางแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณจะใช้รถเช่าของเรารถเช่าเราคิวยาวโคตรเลยยาวโคตรเลยเพราะว่ารุ่นโปรโมชั่นเนี่ยเราจึงคอยส่งให้กับเพื่อนสมาชิกอยู่เลยนะรุ่นรุ่นสองพันห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน เนี่ยยังไม่เสร็จเลยใช้คำว่ายาวมากถ้าคุณอยากได้ตัวนี้นะผมบอกแล้วคุณสั่งซื้อได้เลยแล้วคุณมารับคุณมารับคุณจะได้เร็วนะคุณมารับแล้วคุณจะได้เร็วหรือคุณจะซื้อก่อน ซื้อฝาก ซื้อไว้ได้เลย ซื้อได้เลยนี่เป็นช่วงเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยที่นี่ฝนตกเยอะมากนะครับผมใช้คำว่าที่จันทบุรีฝนตกเยอะมากช่วงนี้ มันมีอยู่ที่ว่า ต่างจังหวัดกับในพื้นที่ ต่างจังหวัดกับในพื้นที่ใครจะได้ก่อนกัน ใครจะได้ก่อนกันก่อนหน้านี้ผมไปไลฟ์ตรงนู้นถ่ายคลิปวิดีโอตรงนู้นก็มีลูกค้าจากระยองมานะครับมาแล้วนะต้องใช้คำว่าช่วงนี้ลูกค้าในแค่ในเขตแก่งหางแมวนะ แค่ในเขตที่เราหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่เนี่ยมาซื้อกันตูมตามเลยเพราะฝนตกไง ฝนตกเยอะมากนะครับตอนนี้ทางแก่งหางแมวไม่ไม่ใช้คำว่าพื้นที่อื่นเลยนะไม่ยังไม่ใช้ในพื้นที่อื่นของจันทร์ระยองจันทร์ตราดเลยนะแค่อำเภอเดียวเนี่ยมากันเยอะแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณ ไม่อยากจะพลาดนะในราคาโปรโมชั่นนี้นะ มาได้เลยนะครับ อ่าลุงเติ้งคุณลุงเติ้งครับมาได้เลย คุณลุงเติ้งซื้อมาได้เลยนะครับซื้อน้อยส่งไหมส่งมันคิดค่ารถเลยครับมันคิดค่ารถ และค่ารถเช่าผมเนี่ยมันน่าจะไป ต้นเดือนหน้าเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ปลายเดือนนี้เลยนะปลายเดือนนี้ยังส่งไม่หมดเลยปลายเดือนหน้าเนี่ยครับปลายเดือนหน้ายังส่งเต็มเต็มเดือนอยู่เลยนะนู่นอ่ะคุณจะได้ขออีกทีนู่นเลยไปปลายนู้นเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาได้เนี่ยคุณมาเลยนะครับต้นเล็กมีไหมคุณ วุฒิชัยบอกต้นเล็กมีผมเริ่มผมเริ่มแต่ต้นละห้าสิบบาท เริ่มตั้งแต่ต้นละห้าสิบบาทเล็กสุดของที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ สตาร์ทที่ห้าสิบบาทถึงต้นหลักหมื่นแต่ต้นนี้คือต้นโปรโมชั่น จาก หนึ่งพัน บาทเหลือเพียงห้าร้อยบาท พร้อมปลูกรากสมบูรณ์นะครับยกต้นได้เลย แล้วบอกว่ามีเยอะมากตอนนี้มันยังมีเยอะอยู่นะเพราะเราเปิดเราเพิ่งเปิดโปรผมเพิ่งไลฟ์ทุกท่านเห็นนะแต่ถ้าวันใดที่ คนพื้นที่ลุม ต่างจังหวัดอดเลยนะผมพูดได้เลย เพราะว่าคนพื้นที่เยอะมากนะครับที่มาซื้อลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับแค่เอาแค่ตำบลอำเภอเนี่ยอำเภอเดียวอำเภอที่ลุงหมูป้าตุ้ยอยู่เนี่ย แก่งหางแมวตอนนี้ไปทำสวนทุเรียนกันเยอะมากลุงหมูมานิดนึงลุงหมูนิดนึงไลฟ์สดอยู่ครับ ลุงหมูไลฟ์สดนิดนึงกับโปรโมชั่นรุ่นนี้
ครับ
หนึ่งพันบาทเหลือห้าร้อยบาทเมื่อกี้ผมถ่ายดูโหมันสวยโคตรอ่ะ
ครับ สวยครับตัวนี้สวยครับตัวนี้ใหญ่
นี่ดูลุงหมูดู
ครับ
เนี่ยดู ใครมาก็ได้อ่ะใครมาได้ก่อนอ่ะใครมาก่อนได้ก่อนแล้วก็บอกเลยนะครับ ถามลุงหมูก็ได้ว่าตอนนี้ลูกค้าในพื้นที่นะลุมเลย
พื้นที่เยอะมากครับตอนนี้
พื้นที่ใหญ่มากต้องบอกว่าแค่แก่งหางแมวที่เดียวตีเป็นสวนทุเรียนเต็มไปหมดเลยตอนนี้มาดูกันเยอะแยะมากมายเลย ไลฟ์นี้นะครับผมไม่ได้ไลฟ์ขายเพื่อต่างจังหวัดอย่างเดียวขายในพื้นที่ด้วยลุงหมูเป็นยังไงบ้างพูดดังๆนิดนึงครับ
ครับสนใจมาได้ครับตัวนี้นะ
มองกล้องนิดนึงครับมองกล้องนิดพูดดังๆนิดนึง
ครับ ตัวนี้แข็งแรงมากครับ ตัวนี้ปีปีครึ่ง
ไปครึ่งนะ
กำลังสวยเลยฮะปลูกรัดดีมาก
เป็นกิ่งกระโดงด้วย
ฮะเป็นกระโดง
ลุงหมูเข้าไปข้างในนิดนึงครับเข้าไปข้างในนิดนึง นี่นะให้ลุงหมูเดินให้ดูนะทุกท่านถ้าคุณสนใจ
นี่เพราะมันเราเราเรามาตากแดดได้สิบกว่าวันแล้วต้นแข็งแล้ว
มา เนี่ยเราแบบเราซุ่มต้นนี้ไว้เลยนะ
อ่า
เอาไว้ที่เรียกว่า หัวฝนเมื่อไหร่เปิดขายเมื่อนั้น
ได้
หัวฝนเมื่อไหร่เปิดขายเมื่อนั้นเนี่ยผมโชว์ต้นนี้ให้ทุกท่านดู
ตัวนี้สองตัวนี้สองเมตรได้
เนี่ย โอ้ยมันเกินสองเมตรผมเนี่ยร้อยเก้าสิบ <laughs> เนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยสองเมตรต้นเนี้ยสองเมตร
<laughs> ได้ได้
ต้นเนี้ยสองเมตรแล้วคุณดูต้นนั้นดิ คุณดูต้นนั้นดิ ผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์มีในในคอมเมนต์นะแผนที่เรามีในคอมเมนต์ทุกอย่างมีนะครับ ลุงหมูบอกนิดนึงชวนชวนแล้วบอกสโลแกนแล้วนิดนึงครับ
ครับขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับ
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับ
ถ้าคุณสร้างสวนทุเรียนแล้วตามตามที่ลุงหมูแนะนำไปแล้วคุณรวยแน่นอนครับเพราะทำสวนอะไรไม่รวยมาทำสวนทุเรียนครับ
ส่วนทุเรียนนะ
ครับ
มาที่นี่คุณได้คำแนะนำ
ครับ
คำแนะนำนะนี่คุณดูเลยคุณดูเลย เป็นเวิร์กนี่ผมยังไม่อีกล็อกหนึ่งเลยนะยังไม่ไปตรงนู้นเลยนะ ใครที่สนใจเรามีไม้สองตัวลุงหมูบอกนิดนึงเรามีโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาทเป็นกิ่งกระโดง
ครับ
และหมอนทองกิ่งข้างห้าร้อยบาทหรือสามร้อยบาท
ใช่ถูก
ต้องบอกต้นนั้นก็สูงเหมือนกัน
สูงก็เกือบเกือบเท่าต้นรุ่นนี้ฮะ
อ่าเกือบๆนะแต่เป็นกิ่งข้าง
แต่ไปกิ่งข้างครับ
ลุงหมูชนเชือนบอกเบอร์นิดนึงบอกเบอร์นิดนึง
ก็ถ้าสนใจก็มามาที่ลุงหมูประตูพันไม้ก็เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้าศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้าครับมีสามเบอร์เนี่ยครับโทรมา
ครับ ตามเบอร์เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว
ครับจังหวัดจันทร์ครับ
จังหวัดจันทบุรีนะ
ผม
อ่า
สนใจโทรมาได้นะครับ
โทรมาได้นะอ่าผมรบกวนลุงหมูแค่นี้ก่อนนะครับผมถ่ายบรรยากาศเพื่อนสมาชิกดูนะถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้คุณนี่คิดว่าคุณอยากจะได้ คุณอยากจะปลูกทุเรียนคุณรอทำที่แล้วคุณกำลังหาต้นทุเรียนที่คุณทำให้แบบว่าคุณทันรอบทุเรียนที่กำลังบูมตอนนี้และคุณปลูกมันแล้วคุณใช้เวลาไม่กี่ปีในการที่จะเลี้ยงมันนะ อ่า ต้นนี้กี่ปีออกลูกประมาณสี่ปีประมาณสี่ปีครับสี่ปี สี่ปีนะครับออกลูก อ่า ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทผมตอบใครเนี่ยคุณตุล ห้าร้อยบาท ระยะปลูกห่างเท่าไหร่มาตรฐานที่คนนิยมกันคือแปดคูณแปดเมตรแต่แค่สูตรของการปลูกทุเรียนนะครับที่ทำได้แบบปลูกปกตินะไม่ใช่ปลูกระยะชิดนะก็คือที่หกเมตรคูณหกเมตรนะครับ ถ้าหกเมตรคูณหกเมตรปลูกที่สามสิบต้นโดยเฉลี่ยถ้าปลูกที่แปดคูณแปดก็ตีตกละต้นไร่ละยี่สิบห้าต้นคำนวณดูคำนวณดูจะเอาไประยะไหนนะครับคุณจันจันหอมใช่ไหมครับแบบนี้ ไลฟ์นี้ตรงนี้ วันนี้แล้ว วันนี้แล้วถ้าต่างจังหวัดมาดูผมบอกเลยเลยว่าคุณลองเลือกดูกันนะครับว่าไม้สไตล์ลุงหมูตุ้ยพันไม้ เลี้ยงแดดบนท้องฟ้าแบบนี้ <coughs> สู้แสงแล้วสู้แสงแล้วนะครับสู้แสงแล้วแล้วก็พร้อมปลูกโคตรๆนะครับแล้วก็ ปลูกมาทุเรียนในราคาไม้ราคานี้เป็นสวนทุเรียนเลยนะครับและฝนลงแล้วด้วยฝนลงแล้วด้วยจันทบุรี ระยองลงแล้วตราดลงแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ต่างจังหวัดถ้าคุณอยากได้คุณต้องรีบมา แข่งกับคนพื้นที่ครับ ลูกค้าพื้นที่ใช้คำว่าแค่อำเภอแก่งหางแมวอำเภอเดียวตอนนี้ตีสวนทุเรียนเป็นเกือบพันไร่แล้วนะครับ ที่มาดูพันไม้จากลุงหมูตุ้ยพันไม้นะ นี่ถ้าคุณคิดว่าคุณทำทุเรียนอยู่กำลังจะปลูกทุเรียน จัดมาครับจัดมาให้ดูแบบนี้ทรงต้นทรงโคนคนแบบนี้นะครับสมบูรณ์โคตรๆผมให้ดูเลย สมบูรณ์โคตรๆนะ สมบูรณ์โคตรๆเอาแค่เวิร์งเดียว ผมไม่ไปไกลผมไม่ไปไกลเพราะว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มีแค่นี้ไปไกลแล้วสัญญาณหลุด ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ โทรศัพท์เรารอ standby โทรคุย <coughs> ขออภัยนะครับ มาได้เลยเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี นะครับสนใจไม้นี้ไม้นี้ผมวางไว้ที่สาขาสองไม้นี้ผมวางไว้ที่สาขาสองโทรมาสอบถามได้แต่ถ้าคุณสนใจกิ่งข้างรุ่นโปรโมชั่นห้าร้อยหรือสามร้อยผมไว้ที่สาขา Headquarter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณอยากได้รุ่นไหนนะครับ ทุเรียนเราเริ่มที่ห้าสิบบาทรุ่นเล็กสุดคุณมาได้เลยเบญจพรรณมีเป็นร้อยสายพันธุ์นะครับ รายนี้ไม่นาน ผมรอรับสายทุกท่านอยู่นะครับ สามารถพิมพ์ไลน์ได้ แจ้งคุยกันได้นะครับแอดมินเรามี ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้ สวยๆโน้มยอดให้ดู พร้อมปลูก ยอดเดินหาที่สวนคุณเลยนะครับ สมบูรณ์ แล้วพบกันครับที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สวัสดีครับ ต้นละห้าร้อยบาทครับ